เจนแล้วก็ น้องอุเทนตาคำและหลายหลายท่าน ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะหลายท่านก็คงจะ ได้ เป็น ประเพณีเราก็คือรดน้ำดำหัวเนาะ คนเฒ่าคนแก่ นะขอพร จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา มากมายนะผ่านชีวิตมาเยอะนะครับ แล้วก็หลายท่านก็เดินทางไปภูมิลำเนา ผมเองก็ปักหลักอยู่ นครนายกครับไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็น้องๆบางท่านเขาก็กลับบ้านกันนะ ผมก็เลยรับหน้าที่ดู อ่า แลร้านไปเลยครับนะโอ้โหปรากฏว่าพี่น้อง มาเที่ยวหาทั้งมีทั้งกลุ่มพี่น้องชาวULTRONเราด้วยนะก็มาเยอะกันเลย นะครับฉะนั้น ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านครับที่มาเที่ยวหาแล้วก็ พี่น้องที่ดูทางเฟซทางไลน์ก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาด เขาเรียกว่าตลาดหมี หมดไปแล้วครับนะเหลือแต่ตลาดกระทิง น้องอุเทนบอกมันเป็นช่วงขาขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ หลายๆสกุลเงินนะครับที่ ได้รับความนิยมก็เติบโตกันกลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับ ครับพี่น้องครับULTRONนี่เป็น อีกสกุลเงินหนึ่งที่กำเนิดเกิดขึ้นมา ในมหานครดูไบนะครับ เกิดขึ้นมาแล้ว นะก็ถือว่าตั้งใจที่จะมาเป็น New Ethereum หรือว่าตั้งใจจะมา อยู่ในระดับ top สิบก็ได้นะครับนะติดหนึ่งในสิบนี่เป็นไปได้อย่างสูงมาก มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับที่จะมีโอกาสเติบโตได้เช่นนั้นครับ นะองค์ประกอบแรกเลยพี่น้องครับนะ ผู้ที่เข้ามาทำเนี่ยเป็นกลุ่มวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญและก็ มีความสามารถมีประสบการณ์ ในการทำสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเป็นสกุลเงินถอดรหัส เป็นผู้มี ความชำนาญหลาย แต่ละด้านมารวมตัวกันครับนะ เนี่ยครับนะมันมันมันน่าอัศจรรย์ใจตรงนี้ครับว่าเอ๊ะ ปกติแล้วการสร้างสกุลเงินเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็ เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือต่างคนต่างสร้างนะ แต่ตรงนี้มีหลายหลาย ผู้ชำนาญการจาก หลายๆสกุลเงินครับนะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เริ่มนับตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือสี่สิบท่านเนี่ย หลักๆเลยมาจาก Ethereum ถ้าเป็น สกุลเงินไม่เกี่ยวกับบิตคอยน์นะไอ้บิตคอยน์นี่ไม่มีเจ้าของ ใช้นามแฝงว่าชาโตชินากาโมโตะแต่อันเนี้ย ผู้นำทัพอย่างวิทาลิกบูทารินอันเนี้ยมีตัวตน นะก็นับว่าเป็นเหรียญเบอร์หนึ่งของโลกกันแล้วกันไม่ไม่ต้องไปพูดถึง บิตคอยน์เพราะว่านั้นไปไกลมากครับนะ ฉะนั้นพอมันมีบิตบิตคอยน์ก็มี Ethereum พอ Ethereum นี่จะมีผู้สร้างแหละครับนะเป็นตัวเป็นตน มีวิศวกรเป็นทีมงานกำเนิดเกิดขึ้นสร้างนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างมายาวนานแล้วก็สถาสถานภาพของ เหรียญ Ethereum ก็ Proof of Work มาตลอดนะครับ ก็คือใช้วิธีการขุดค้น ถอดรหัสถอดอัลกอริทึมแบบเดียวกันกับบิตคอยน์นั่นเองครับพี่น้องครับ แต่ด้วยการยืนระยะมานะครับอย่างยาวนานสูงสุดในประวัติศาสตร์ ของมูลค่าต่อหนึ่ง Ethereum วิ่งขึ้นไปชนอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ต่อหนึ่ง Ethereum ครับพี่น้องครับนะอันนี้เป็นผลงานที่เขาทำ all time high ไว้นะครับ ถือว่า อ่าเป็นเหรียญที่ ดีที่สุด ในบรรดาเหรียญต่างๆมีความได้ได้รับความนิยม มากที่สุดก็ว่าได้ครับนะครับ แต่ด้วยการทำบล็อกเชนแล้วก็การมีวิศวกรครั้งนั้นนะมันเป็น ชุดใหม่ๆนะครับเป็น เป็นการลงมือทำกันเป็นกลุ่มก้อนครั้งแรกนะครับ อะไรที่ทำครั้งแรกนะครับมันเหมือนกับว่าเรียนไปด้วยทำไปด้วยนะครับ นะก็ส่งผลทำได้เต็มที่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า Ethereum ก็เลยมี เยอะแยะมากมายเลยนะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับวันนี้อายุ Ethereum ปาเข้าไปสิบสองขวบแล้วสิบสองปี สิบสองปีผ่านมา Ethereum ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการทดสอบมาหลายรูปแบบนะครับนะ แล้ววันหนึ่ง กลุ่มผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากประสบการณ์ ก็ได้มารวมตัวกันครั้งใหม่แต่ไม่ใช่เฉพาะ กลุ่มที่ทยอย เป็นวิศวกรทยอยจาก Ethereum มาครับมีหลายหลายสกุลเงิน ที่มีประเภท ทำปีสองปีแล้วก้าวกระโดดก็เข้ามารวมตัวอยู่ใน ULTRON Chain หรือ Blockchain ของ ULTRON ครับนะ ก็มาซุ่มสร้างกันใช้เวลาอยู่ตั้งมากกว่ายี่สิบสี่เดือนนะครับนะในการซุ่มสร้าง จนสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้แล้วก็นำมา เผยแผ่แล้วก็เอามาใช้ครับ นะครับ
เสียงหายค่ะ
เมื่อสักครู่มีโทรศัพท์เข้ามาครับนะก็เลยกดทิ้งไปแล้ว เพราะว่าจะมีผู้คนพยายามติดต่อเข้ามาอยู่เรื่อยครับนะต้อง ช่วงเสียงหายก็จะพยายาม ยกเลิกการโทรแป๊บหนึ่งนะครับก็จะย้อนกลับมาครับ ครับเนื่องจากว่าวันนี้ครับพวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่ว่ามี ผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในการทำสกุลเงินมารวมตัวกัน ทั้งที่ จากต่างแดนแล้วก็อยู่มหานครดูไบเองนะครับ วันนี้พอมาแล้ว สรรสร้างสิ่ง ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือเหรียญชื่อว่าULTRONครับนะ พอเขาทำขึ้นมาเรียบร้อยนะเวลานี้ครับนะก็ได้วิ่งโลดแล่นอยู่ ในตลาด CoinMarketCap การจดแจ้งตั้งแต่สี่มิถุนายนเป็นต้นมานะครับเอ้ยสี่ มิถุนายนนะครับหกห้านะ เป็นต้นมาครับตอนนี้ก็ใกล้จะเวลาก็ใกล้จะเข้ามา ถึง ขวบแล้วนะครับ ใกล้จะมาถึงขวบแล้ว นะการโลดแล่นครั้งนี้ครับ ได้มีการวางแผนแล้วก็เตรียมการมาอย่างดีครับพี่น้อง มีการแบ่งแยก วิธีการ วิธีการทำธุรกิจ ออกเป็น ออกเป็นชุดๆนะครับออกเป็นชุดๆชุดที่หนึ่งทำอะไรชุดที่สองทำอะไรชุดที่สามทำอะไรเขาแบ่งหน้าที่กัน จนตอนหลังนี่นะครับมีวิศวกร เพิ่มเติมเข้ามาอีกเยอะมากจนนับไม่ถ้วนนะครับพี่น้องตอนนี้ครับนะ เขามาทำไมถึงต้องการมาสร้างให้มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ เขาบอกว่าวันนี้ที่มารวมตัวครั้งนี้มันจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ หน้าใหม่ของวงการคริปโตเคอเรนซีครับนะ เอาง่ายๆว่ามันเป็น New Ethereum แล้วกันครับนะตาม โจนัสโทโรวิชได้เล่าให้ฟังนะครับต้องขอขอบคุณโจนัสนะครับที่ได้แนะนำและเปิดโอกาส ให้กับผมหรือว่ามีการเทียบเชิญเราไปชมไปดูไปรู้ไปเห็นครับนะถ้าไม่มีบุคคลคนนี้เราก็ อาจจะไม่รู้จักเหรียญULTRONในราคาต้นน้ำนะครับ อ่างั้นต้องขอชื่นชมเพื่อนๆ ที่ เคยร่วมทัพจับศึกในการขุด หรือว่า mining นะครับนะ คนที่ขุดเหรียญ mining เหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่สนใจ เรื่องสกุลเงินว่าตัวไหน มันเป็นแบบไหนอย่างไรเขาจะสนใจว่า มันมีเหรียญอะไรที่อยู่ลำดับต้นๆที่ตลาดต้องการแล้วเราก็ไปขุดเอาตรงนั้นมาขายเท่านั้นเองครับนะ ขายได้ก็แบ่งกัน จ่ายค่า พนักงานค่าน้ำค่าไฟ จบ เหลือเท่าไหร่ก็แบ่งกัน ใครจะเอาไปขายณเวลานั้นหรือเก็บไว้ก็สุดแท้แต่ นะครับส่วนใหญ่ก็นักขุดก็จะทำอยู่แค่นี้ครับนะ จะไม่ได้มี ความสนใจเรื่อง การสร้างเหรียญขึ้นมาเองครับ จะสนใจสิ่งที่เขาสร้างเสร็จแล้วเราก็ไปขุดเอา ไปถอดอัลกอริทึมไปแก้ปัญหาไปแก้โจทย์เอาเท่านั้นเอง นะครับมันเอาง่ายๆแล้วก็ สามารถร่ำรวยได้เหมือนกันครับนะถ้าหากเก็บไว้แล้วก็รอเวลาแล้วมันขึ้น ก็จะส่งผลให้ ร่ำรวยกันมหาศาลได้เหมือนกันครับนะในในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปนักขุดต่างๆตอนหลัง ที่มีประสบการณ์ก็จะหันมา ซุ่มดูเหรียญแล้วก็ถือของเหรียญครับนะ เหมือนกับเราวันนี้ครับที่ได้เห็นเรื่องราวของULTRONเนี่ยต้อง ยกความดีความชอบให้ทางคุณโจนัสโทโดวิชที่ไปเฝ้ามองหา แล้วก็เจอ นะครับเจอเหรียญที่มันมี ความสมบูรณ์แบบแล้วก็มี พลังในอนาคตนะครับจะมีโอกาสเติบโตยิ่งใหญ่นะครับฉะนั้นเพื่อเราได้มีโอกาสเจอเรื่องราวเหล่านี้ก็อยากจะมาถ่ายทอดว่าการที่เขาทำ ecosystem หลายๆ ecosystem มารอบตัวของULTRONเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกว่า สกุลเงินULTRONนี่แหละ ที่จะมาทดแทนในสิ่งที่มันขาดหายไปบนโลกนี้ เอาง่ายๆว่าจะมาทดแทนทองคำได้ก็แล้วกันนะครับ บิตคอยน์นี่ก็ตอนนี้เขาบอกจะใช้แทนทองคำครับULTRONก็ไม่ต่างกันครับนะเพราะว่าที่ที่ดูไบเนี่ยสัญลักษณ์เขาณเวลาเนี่ยคือ ขายทองคำเป็นกิโลอยู่แล้วครับนะ ฉะนั้น ทองคำ จะเป็นทองคำในอากาศก็รอบนี้แหละครับULTRONนี่แหละครับนะจะมีมูลค่าและก็เสถียรภาพ มั่นคงแข็งแรง เพราะมี ecosystem ชื่อว่า MAVIE ขยายตลาดทาง network marketing นำโดยมิเชลปาเซเนกานะครับ เป็นผู้นำทีม พัฒนาด้าน network marketing ให้มันเจริญเติบโตในการ เดินสายพบปะผู้นำทั่วโลก บอกกล่าวเล่าสิบ ให้คนทั่วโลก รู้จักเหรียญULTRONนะครับ ส่วนผู้ที่ ดูแลด้าน เหรียญULTRONก็ มิสเตอร์สักลัดชาเดบิคอฟเนี่ยนะครับก็มีความเชี่ยวชาญ มากพอสมควรเพราะว่าเป็นพี่น้องชาวรัสเซียนะครับ Russian นะ แล้วก็เป็นรุ่นพี่ของ วิทลิกบูทลินนะครับที่วิทลิกบูทลินเนี่ยที่ อายุน้อย หลายแสนล้านไปแล้วนะครับนะ ฉะนั้นวันนี้การที่เขากำเนิดเกิดขึ้นของเหรียญเนี่ยนะครับ มันเป็นความสมบูรณ์แบบและเป็นองค์กร หลายๆองค์กรมารวมตัวกันจัดสรรสร้าง โดยมี มหานครดูไบตั้งต้องการเป็นมหาอำนาจของโลกในด้านคริปโตเคอเรนซีครับ โจทย์ใหญ่ก็คือ ยู เอ อี เนี่ยประกาศชัดเจน ต้องการเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องตลาดนี้ แล้วก็แต่งตั้ง นะครับรัฐมนตรีดิจิตอล ขึ้นมากำกับดูแลแล้วก็ ให้ความสะดวก อำนวยความสะดวกต่างๆเกี่ยวกับ ตลาดคริปโตแบบเปิดกว้าง นะแล้วอันไหนที่ว่ามัน สลับซับซ้อนกฎหมายตรงไหนที่เอาเปรียบ หรือเบียดบังไม่ให้เกินไม่ให้เกิดเจริญเติบโตได้เนี่ยมหานครดูไบนำโดยรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็นำเสนอ ในที่สภาและให้แก้ไขทุกเรื่อง นะจนส่งผลให้ ผู้ทรงอิทธิพลทางคริปโตเคอเรนซีอย่างฉางเพงเฉาหรือว่า ซีซี่เจ้าของ Binance นะครับเป็นตลาด ซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในโลก Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีมูลค่าการตลาดหลายล้านล้าน billion ต่อวันครับนะ โอ้โห ได้เปิดใจแล้วก็พูดคุยกับ ทางรัฐมนตรีเพราะว่าอายุเท่าๆกันครับนะเป็นเป็นเกณฑ์เดียวกัน ก็ปรากฏว่าเห็นพ้องต้องกันตรงไหนที่มันไม่สอดคล้องแก้ไขให้มัน เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ปลอดภัย เวลามาอยู่ดูไบจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ ทำต่อเนื่องได้เต็มที่เลย อ่าถ้าไปอยู่บางประเทศโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือประเทศจีนเนี่ย ก็จะ drop หรือว่ากีดกันหรือว่าบีบบังคับหรือกดดันหรือทำลายนะครับนะคริปโตเคอเรนซีตรงนี้ ในที่สุดนะครับเขาก็ได้สถานที่ปลอดภัยก็คือมหานครดูไบ นะทำให้เหรียญต่างๆในอนาคตเนี่ยปลอดภัยตามกันไปด้วยเนื่องจากตลาดปลอดภัยครับ ตลาดที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้ก็คือ นี่แหละครับอยู่ มหานครดูไบเป็น ตลาดที่เสรีและ เป็น digital hub ของโลกไปซะแล้วครับนะ แล้วทำให้ อ่า Coinbase ด้วยนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาเนี่ยเล็งไว้ตั้งนานแล้วว่าสถานที่ที่ปลอดภัยไม่ใช่อเมริกาครับนะ มันเขาก็พยายามสอดแสวงหาแล้วเมื่อเห็น Binance มาครับเขาไม่รีรอครับนะ เขาก็ ยกสรรพกำลังแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ที่ ดูไบหมดเลยครับนะเพื่อป้องกันการ ถูกกีดกันสารพัดรูปแบบ ก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งอันดับสองย้ายมาอยู่มหานครดูไบอย่าง มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ อยู่ยาวตลอดกาลเลยทีนี้ครับโดยการดูแลของ ยู เอ อี ทั้งประเทศนะครับทั้งรัฐบาลคอยอุ้มดูแลให้อย่างชัดเจนครับนะ และเราทำให้ เอ็กชแนนที่ดังๆจาก ทั่วทุกมุมโลก ในแต่ละประเทศ ก็แห่มาซบที่นี่กันหมดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนะ ยังไม่พอครับยังมาเทียบเทียม เทียบเชิญ Bitkub ที่เป็นเบอร์หนึ่งของไทยไปด้วยนะ แต่ก็ยังถือว่า Bitkub ยังต้องการช่วยเหลือประเทศชาติอยู่ ยัง รอดูว่าถ้ารัฐบาลใหม่มาเปิดไฟเขียวหรือว่า ส่งเสริมด้านนี้ อาจจะมี Exchange ใหญ่ๆไหลกลับมาอยู่ประเทศไทยก็ได้ครับไม่แน่นะครับนะเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของเราก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้ว ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในภูเขามีต้นไม้ครับนะ ต่างจากดินแดนทะเลอันไกลโพ้นที่มีแต่ความร้อนกับทะเลทรายแล้วก็น้ำทะเล แต่ด้วยการว่าแก้กฎหมาย เพื่อต้องการให้ เกิดเสรีภาพทางการเงินดิจิทัลนะครับ นะก็เลย เป็นที่มาที่ไปที่พวกเราได้เข้าไปดูไปรู้ไปเห็นนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ดีๆพวกเราจะรวมทัพครั้งใหญ่ เหมาลำ นะครับเครื่องบิน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับ บินไป เอ สามแปดศูนย์ นั่งกันได้ โอ้หลายร้อยคนพี่น้องครับนะครับ ไปสักหนึ่งลำแล้วก็ไปเที่ยวชมออฟฟิศไป ดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เกิดขึ้นที่มหานครดูไบหนึ่งในนั้นนะครับในอนาคตเนี่ย จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็คือเหรียญULTRONนี่แหละครับ นะจะได้ถูกจารึกประวัติศาสตร์ของโลกไว้ เช่นกันครับนะเพราะว่า มีวิศวกรรวมกันสร้างแล้วก็ เป้าหมายมากกว่าพันหนึ่งมาหนึ่งพัน decentralized application นะครับ เป้าหมายนะครับมากกว่าแต่ตอนนี้กำลังพยายามจะให้ได้หนึ่งร้อย D application ก่อนนะครับนะ Decentralized App เนี่ยให้ให้เสร็จก่อน ถ้าเสร็จหลักร้อยนี่ครับพี่น้องครับความสะดวกต่างๆมันจะโยงมาที่นี่หมด โอ้ยิ่งค้นหายิ่งเจออยากจะรู้เรื่องราวของ ULTRON พิมพ์คำว่า ULTRON Coin ทีเดียวครับ ULTRON แล้วก็เว้นหน่อยหนึ่ง coin ครับนะ เขาจะขึ้นมาพลึดเลยพี่น้องหลายๆท่าน พยายามเรียนรู้ตรงนี้นะครับนะแล้วท่านจะได้ข้อมูลเต็มอิ่มเต็มเปี่ยม สามารถตอบโต้ตอบโต้หรือขจัดข้อโต้แย้งจาก ผู้ที่ ยังไม่มีความรู้ชัดเจนแต่ว่าอาจจะ พยายามพูดเอาชนะเราเนี่ยนะครับเราจะต้อง ชนะเขาด้วยข้อมูลครับนะ มีหลายครั้งที่ เขาพยายามแสดง บทบาทเพื่อจะถมทับหรือทับถมเหรียญULTRONนะครับ แต่ด้วยหลักฐานที่ชัดเจนกว่าแล้วก็ข้อมูลที่มั่นคงกว่า นะก็เลยเปิดเผยข้อมูลชนกันเนี่ย ปรากฏว่า เปิดไปที่ ULTRON Coin ทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็น Binance ก็อยู่ใน ULTRON Coin ครับนะ Coinbase อันดับสองของโลกก็อยู่ใน ULTRON Coin อ่า หรือว่าจะเป็นการเข้าไปดูที่ ULTRON dot foundation นะครับก็อยู่ใน ULTRON Coin มันอยู่ในนั้นหมด CoinMarketCap เอ่ย อ่า CoinGecko อันโน้นนี่นั่นนะครับลองเปิดดูเยอะไปหมดครับนะครับ เราเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น อ่าในหน้านี้เราก็เลยบอกว่าเข้าหน้าเดียว อ่า ก็เรียบร้อยเลยครับนะ เจ้าอื่นก็หงายท้องเลย เพราะเปิดมาเอ้ยมันทำไม list ได้ที่ Binance อ้าวเฮ้ยของเขาอยู่มา อายุมากกว่าเราใน บางทีอาจจะมีอยู่ใน CoinMarketCap แต่คุณจะไป list ใน Binance หรือไปใน Coinbase เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่อง ที่ระดับยักษ์ใหญ่เขาจะหยิบ เอามาใส่ shelf ชั้นเพื่อรอการขาย นะครับเมื่อเมื่อเวลาแล้วก็อายุถึงแล้วก็ volume ถึงเนี่ย พร้อมที่ประกาศขายทันทีเนี่ยนะครับซึ่งการจะเข้าไปตรงนี้เนี่ย มันเป็นการที่แสนยากมากนะครับนะ อ่าฉะนั้นเราพอเขาเห็นตรงนี้เขาก็จะไม่ค่อยพูดต่อแล้วเขาจะเริ่มเหนียมอายแล้วครับนะ สิ่งที่เขาโอเวอร์มาเขาก็จะเริ่มเบาบางลงแล้วก็ ในที่สุด อ่าก็จะค่อยหาวิธีบ่ายเบี่ยงหลบฉากหนีเราไปเพราะ หนึ่งจะทำกับเราก็ไม่กล้าทำอายครับนะเพราะว่าพูดไว้เยอะ นะแต่ว่าเราก็บอกว่าเพื่อนไม่ต้องไปอายหรือไป เป็นการเสียหน้ามันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นแล้วก็ อ่ามันเป็นเวทีสาธารณะสามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับนะแลกเปลี่ยน เหรียญซึ่งของคุณมันยังไม่เข้ามันจะ เราก็บอกว่าเอาเอาเอาที่เข้าก่อนดีไหมเอามาทำก่อนพวกนั้นเมื่อมันพร้อมเมื่อไหร่ผมก็จะไปทำด้วยผมก็พูดเสมออย่างนี้นะครับนะ ไอ้ที่ว่าจะจะนั่นน่ะก็ให้มันเข้าเรียบร้อยเอาเรามาลุยตัวเข้าก่อนดีดีไหม นะถ้าเมื่อนั้น มันมีการเข้าจริง ก็ค่อยมา เอามาทำต่อนะ ปรากฏว่า ส่วนใหญ่แล้วครับนะพอหลังจาก ได้พูดคุยกันแล้วนะครับก็ไม่กล้ามานะเหนียมอายมันก็เป็นเรื่องที่ เราพบเจอกันหลายเจ้านะครับนะเราไม่เคยไปข่มเขาเขามาข่มเราครับนะ คือพูด อะไรเยอะไปหมดก็เลยให้ดูแค่เรื่องเดียวนี่ปรากฏว่าก็ เงียบไปนะครับตอนหลังๆมาก็ไม่ติดต่อมาแล้วก็หลบฉากไปแล้วนะ อ่าก็ไม่ว่ากันครับนะมันก็มีคนเห็นต่างแต่เมื่อเห็นข้อมูลจริงเห็นเรื่องราวที่จะยิ่งใหญ่แทนที่จะ กลับใจขนาดหนุมานยังกลับใจนะ ไอ้ไอ้ องคุลิมานองคุลิมานครับนะองคุลิมานยังกลับใจได้ นะครับ โอเคครับพี่น้องครับข้อมูลต่างๆเราพยายามศึกษาและค้นคว้า หาดูลู่ทางนะครับว่าเราจะ สาะแสวงหาข้อมูล เพื่อที่จะเอามาบอกเล่าพี่น้องเนี่ย เราก็ศึกษากันไปในระบบของเขาอยู่แล้วครับนะแล้วท่านได้ข้อมูลเพียงพอเกิดสติปัญญา คุยซ้ำๆเปิดดูซ้ำๆครับนะเกิดความจำเกิดความเคยชิน นะแล้วการพูดคุยมันจะง่ายขึ้น นะครับ โจนัสบอกเสมอว่าให้ข้อมูลเขาเพียงพอไม่ต้องไปพูดถึงยอด หรือบังคับเขาลง ซื้อ ออเดอร์ต่างๆมันจะตามหลังมามหาศาล ถ้าเขาเข้าใจเพียงพอแล้วนะครับโจนัสเขาจะซ้ำเสมอตรงนี้เขาจะบอกผมย้ำตลอดเวลาครับนะ ฉะนั้นวันนี้เมื่อเราเห็นเรื่องราวต่างๆมันดีมันงามมันเป็นไปได้ โอกาสเติบโตทางธุรกิจค่อนข้างจะสูง ภายในระยะเวลาไม่เกินห้าปีนี้นะครับเราก็จะมองหารุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นอีทีเรียมก็ดีหรือหลายๆเหรียญก็ดี ที่มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นเป็นต้นไปเนี่ยอย่างไงอย่างไงครับULTRONก็ตามไปถึงไปทัน และยังไม่พอครับจะทำแซงให้ดูครับนะครับ ฉะนั้นพี่น้องถึงวันเวลาอันเหมาะสม พวกเราค่อยมา อ่า เปิดกระเป๋าแล้วก็เริ่มทยอยขาย นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เรียนรู้ไว้ก่อนครับอยากขายตอนไหนท่านก็ขายไปเลย เพราะว่าผมมีเป้าหมายขายครั้งใหญ่เนี่ยผมจะขายในราคาห้าหมื่น ดอลลาร์ขึ้นเอ้ยห้าหมื่นบาทขึ้น นะครับผมจะขายในราคาห้า หมื่นบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับนะ จะเริ่มทยอยขายเป็นล่ำเป็นสันเพื่อที่จะ ไม่ให้กระทบตลาดแต่ยังไงตลาดที่นี่ไม่มีการกระทบหรอกครับเพราะอะไรครับ เพราะเขาแบ่งเข้า Exchange หรือว่าตลาดขาย ในกระดานเนี่ยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาทุบก็ทุบกันอยู่ในกลุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มาทุบกับพวกเราครับ เพราะพวกเราเป็นผู้ถือครองยังไม่ไปทุบกับเขา อุ้มไว้ก่อนให้เขาห้ำหั่นกันภายใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ทุบกันไปทุบกันมากองทุนเล็กซื้อขายออกไป ซื้อสองบาทขายสิบบาทกองทุนใหญ่กว้านซื้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยกว้านซื้อสิบบาท เอาไปขายยี่สิบ กองทุนต่อไปซื้อขึ้นไปเรื่อยครับนะสุดท้ายมันก็ลากราคาขึ้นไปให้เราเองครับมันทุบกันได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงไม่สะเทือนครับไม่มีการทุบให้ตลาดดิ่ง เพราะ เหรียญส่วนใหญ่อยู่เป็น user staking อยู่กับพวกเรา ตลาดข้างนอกมีหน้าที่ห้ำหั่นกันพวกเรายังไม่ลงไป อ่าเขาเรียกว่าไม่ไปโคเลโซเลกับเขาเลยครับอุ้มไว้ ถือไว้คลองไว้รอให้พวกนั้นห้ำหั่นกัน มันจะห้ำหั่นอย่างหนักก็ตอนเมื่อขึ้น ตลาด Binance ตลาด Coinbase เปิดทำการเมื่อไหร่ครับ จะมีการห้ำหั่นราคาจะวิ่งภายในวันอาจจะขึ้นไป โอ้โห หลายพันเปอร์เซ็นต์หลายหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับนะครับนี่แหละมันจะเป็นผลดีสำหรับคนที่ถือครองกันไว้ ส่วนพวกที่ไปเล่น นอกกระดานแต่ว่าไม่ไม่ไม่ให้นอกกันไปอยู่ในกระดานเทรด อาอาจจะพลาดท่า ซื้อแล้วขาย ซื้อถูกไปขายว่านึกว่าแพงแล้วมีคนไปกว้านหมด เสร็จแล้วอยากจะได้รอบหลังทีนี้ไปซื้อหนักเลยครับพี่น้องครับนะ อ่าเนื่องจากว่าตลาดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับตลาด ช่วงที่มันพุ่งขึ้นอ่ะเราก็จะไปซื้อของแพงอยู่บนยอดครับนะครับ แต่ว่าพวกเราเรา staking เราสร้างเหรียญเราปั้นเหรียญด้วยกันเนี่ย ก็จะนั่งยิ้ม นั่งยิ้มนั่งอมยิ้มเพื่อ อ่ารอจังหวะสวยๆแล้วจะขายพวกเรานี่คือไม่ได้เข้าไปเทรด แบบเขานะเรารอขายในราคาที่เหมาะสม นะครับฉะนั้นเราตอนนี้เราต้องหนึ่ง ต้องพยายามไป อยู่ใน Coinbase ด้วยนะครับนะไปทำกระเป๋าเข้าไป ตลาดนี้ไว้รอเลยนะครับใน Coinbase ใน Binance อ่าใน Bitkub นะครับตอนนี้กำลังประสาน Bitkub ได้ข่าวว่าน่าจะมีการ list ULTRON ขึ้น shelf ชั้นในเร็วๆนี้ครับนะครับข่าวดีอีกข่าวหนึ่ง อ่าเมื่อวานได้มี ข่าวดีแจ้งมาส่วนตัวนะครับอ่าก็ถือว่ากำลังดำเนินการ อ่าในประเทศไทยอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็น ตลาดเล็กนะครับเขาบอกตลาดมันเล็กอยู่มันไม่ได้ใหญ่หรอก วันละห้าร้อยล้านบาทในไทยเนี่ยซื้อขายกันตลาดมันยังไม่ใหญ่มากนะครับนะ ตลาดใหญ่ๆเขาขายกันวันเป็นล้านล้าน billion นะครับนะครับโอเคเนาะ ฉะนั้นวันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวพอได้หอมปากหอมคอ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับจงมั่นใจและก็เชื่อ เชื่อใจ เหรียญULTRONครับ ผมมีความเชื่อใจและหลงไหลและก็หลงรัก เหรียญULTRONเป็นอย่างมาก ถึงขั้นขายสินทรัพย์สินที่มีอยู่ แล้วก็จะไป อยู่กับเหรียญจะแต่งงานกับเหรียญULTRON นะครับสินสอดทองมั่นที่มีทั้งหมด จะไปมอบเข้าไปไว้อยู่ใน เหรียญULTRONตั้งเป้าไว้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านULTRONนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บมาหลักสิบกว่าล้านเหรียญแล้วครับนะมันก็ยังไม่เยอะพอนะครับพี่น้อง นะความต้องการสองร้อยล้านเหรียญนี่คือพยายามเก็บหอมรอมริบ อ่าถ้าขาย ทรัพย์สินออกไปได้เนี่ยมันจะได้ทันทีเลยครับสองร้อยล้านULTRONนี่ยังไงก็อยู่ในมือผมแน่นอน ฉะนั้นวันนี้ อ่าถ้า พี่น้องศึกษาละเอียดเรียบร้อยนะครับ จะรู้ว่าผมทำไมถึงกล้าทุ่มผมทำไมถึงกล้าทำ อ่าแล้วก็กล้าเปิดหน้าแล้วก็กล้าท้าชนว่าผมนี่แหละครับ เป็นนักรบดิจิตอลนักรบเหรียญULTRONตัวจริงเสียงจริง และยังกล้าประกาศว่าประเทศไทย จะต้องเป็นเมืองหลวงแห่งULTRONแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับเจอกันอีกครั้ง ในวันต่อไปครับ สวัสดีครับ